สวัสดีครับ ติดตามเข้าไปรับชมข้อมูลดีๆภายในคลิป ในสวนนี้น้ำกันเลยครับผม ตามน้ำกันครับผม สวัสดีครับนี่แหละครับพาเข้ามาชมคลิปนะครับสถานที่ผมยืนครับผมบ้านคุณแม่
อันเจกามา
นวลจันทร์ครับ นวลจันทร์เวชกามาครับไอ้บ้านกวางไม่พัฒนาครับผมตำบลเขืองค่ำเนาะครับ อำเภอเมืองจังหวัดยโสธรครับ ในพื้นที่นี่ปลูกหลายอย่างนะครับเด้อผสมผสานกันครับผม ดอกไม้ก็สิมี ดาวเรืองแหน่เบญจมาศเนาะแม่เนาะ
จะมาดาวเรื่องชัตเตอร์มักกะเลต
ชัตเตอร์ มักกะเลตครับ แล้วก็นี่เพิ่นกำลังเก็บอยู่นี่ คือดอก
มะลิ
มะลินะครับผมผมสิพาชมสวนเพิ่นนะครับมื้อนี้ นี่เป็นมะลินะครับช่วงนี้ก็ เจอพิษภัยจาก อ่าที่พี่น้องฮู้เนาะครับเนาะ ทำให้เศรษฐกิจก็ฝืดเคืองในจังหน่อยแต่ก็ยังพอขายได้อยู่เนาะแม่เนาะ ก็พอไปพอมาอยู่ครับ
ขายอยู่แต่ว่าราคาตกหลาย
สร้างรายได้เพิ่น เอ่อกระตกแน่ก็ธรรมดาครับช่วงนี้ก็เดี๋ยวก็ผ่านพ้นไปครับ นี่แหละครับเพิ่นก็ กำลัง คัดเกรด คัดดอกเนาะครับเนาะ โลเท่าไรแม่เหลือโลเท่าไรคุณมัน
สองร้อยค่ะ
อ่ามะลินี่เนาะครับเนาะสำหรับมะลิจากสามร้อย
อ่ะสี่ร้อยจากสี่ร้อย
โอ้ตก จากสี่ร้อยโอ้ก็
บางหันมันแปดร้อยไปแล้ว
ก็ถือว่าลงมาหลายเติบเนาะครับแต่ว่าก็เดี๋ยวก็ผ่านพ้นไปครับ อ่านี่เป็นสวนของเพิ่นเนื้อที่จักไร่ก็แม่ทั้งหมด
ไกล
หกไร่นะครับรวมๆผมเคยมาถ่ายแล้วครับเที่ยวนึง เป็นสวนของเพิ่นไร่ได้กับปีละสองถึงสามแสนพุ่นแล้วครับถ้ารวมขายทุกอย่าง พืชที่เพิ่นปลูกในบริเวณนี้เนาะครับเนาะ พื้นที่ครับผมเดี๋ยวสิพายางชมแล้วก็เป็นอีกหนึ่งอาชีพที่สร้างรายได้ครับ ผู้เฒ่าผู้โอแถวบ้านเนาะครับเนาะเพิ่นก็มารับจ้าง เก็บดอกมะลินะครับผมคุณแม่เพิ่นก็สองคุณแม่กำลังเก็บอยู่นะครับเนาะ พื้นที่ มะลิเฮา งานหนึ่งบ่แม่ ประมาณ
ประมาณงาน
ประมาณงานหนึ่งเนาะครับเนาะ นี่ครับใครสนใจอยากได้ดอกไม้ดอกหยังกลับมาหาเพิ่นครับพิกัดบ้านกวางไม้พัฒนาครับ ตำบลเขืองคำอำเภอเมืองยโสธรเข้ามาทางไอ้ศูนย์นี่มั้งแม่
แม่น
ศูนย์สุธาสินีนะครับเด้อถนนแจ้งสนิทครับผม ก่อนสิฮอดยโสครับประมาณสองกิโลนะครับก่อนสิฮอดยโส แม่เพิ่นกำลังคัดอยู่ครับ อืม แม่ก็ขายทรงแน่แม่นบ่ครับ
ขายส่ง
ขายทรงนะครับเป็นส่วนใหญ่เพราะเป็นเจ้าใหญ่นะครับเนาะ
ขายส่ง
ครับผม สร้างรายได้เป็นอย่างดีครับบ่มันสร้างให้แต่เจ้าของมีอาชีพให้พี่น้องเฮาแถวนี้คุณแม่เดี๋ยวผมพายางไปชมในสวนขออนุญาตได้แม่เด้อ เพิ่นก็ปลูกแกมกันไว้หลายอย่างแล้วครับพวกนี้เป็นหยังครับเป็นลิ้นจี้บ่หรือหยัง
ลิ้นจี่บ่เป็นหน่วยดอกมันแล้ง
ปีนี้มันแล้งเนาะครับเนาะ คันฝนดีบ่มันยังเป็นหน่วยดี อันนี้แหละครับคุณแม่เพิ่นกำลังเก็บ
ฝนดีหนาว
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
สวัสดีครับคุณแม่ครับผม แม่หยังน้อครับสวัสดีครับผมสวัสดีทำงานไปเลยครับเดี๋ยวมันถามเองครับ เพิ่นก็มาเก็บคัดดอกเนาะแม่เนาะ
อืม
สั่งได้เพิ่นนำแล้วครับผู้เฒ่าบ้านเฮาแถวนี้ครับผม
เออมันบ่มีรายได้หรอกลูก
ครับอืมนี่ครับดีก็อยู่ซื่อเนาะครับเนาะ
เออดีก็อยู่ซื่อๆ
ครับอยู่ซื่อก็ที่มือที่เว้นพอได้ออกกำลังกายไปนํครับผมร่างกายแข็งแรงเนาะ
มือถึงเว้นเออ อืม
ค่าแรงเขาได้มื้อจักบาทครับแม่ครับ
จักเพิ่นให้เท่าไหร่แล้วลูกเอ้ย
<laughs> สร้างว่าได้บ่
ให้เท่าไหร่เก่าตัวมันบ่มีเพียก
เออเอาเอาเอา แล้วแต่
เออ
เออเอามามา
เออ
จะสิได้อยู่ดอกเนาะผมก็
เออ
ถามได้บ่มื้อละร้อยกว่าบาทบ่
อืม
ประมาณนี้บ่
เพิ่นถามเกี้ยไงเพิ่นเพิ่นน่ะ
กับว่างนี่เนาะครับเนาะ
พี่น้องเอออ่ะ
โลละหกสิบบาท
นี่ล่ะ
อ๋อเจ็บให้โลละหกสิบก็แล้วแต่ได้หน่อยได้หลาย
เออ เพิ่นให้ได้เท่าใดก็แล้วแต่เพิ่น
ครับผมครับผมเอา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 
อ่ามันบ่แม่นอันนี้เออ
นี่เพิ่นก็กำลังเก็บครับ
แต่พี่น้องกันเด้เดียวนี่
อืมก็แม่นน่ะเนาะช่วยกันครับบ้านเฮาจังซี่แหละเนาะ
ช่วยกันกันยังว่า เฒ่าเบิดเออ
ก็เอาไป มีอาชีพ
รับจ้างเขาอื่นก็บ่มีผู้เขาได้เขาสิรับตัวหล่าเอ้ย
ครับครับครับ
มันสิบขึ้นแล้ว
นี่เพิ่นก็เก็บใส่ดอกประมาณไหนเก็บได้แม่
นี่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 
เบิ่งจังไดเบิ่งกันเทคนิคเฮานี่บ่
อืม อืมเออ
เอามาเบิ่งกันนะครับกันโอ้นี่เนาะครับเนาะ
เออ
ดอกประมาณนี้
เออนี่
ครับผมอืมครับครับ
ประมาณนี้
อืมมาเจ็บใส่ตาครับ
เออ
โอ้ช่วงนี้ออกดอกกำลังหลายครับ
อืม
ดอกสิออกไปเรื่อยเห็นบ่นี่
เออ ออกไปเรื่อย
เบิดเบิดเดือนใดเบิดเบิดการเจ็บ
ๆเบิดเป็นว่ามันขึ้นดีไป
ไปเรื่อยๆแล้วไปหาสงกรานต์
ไปเรื่อยๆจนพุ่นละ
ปะโธ่
บ่ง่ายได้ล่ะ
ระยะยาวเติบอยู่เนาะแม่เนาะ
อืม
ระยะยาวเติบอยู่ครับฮอดสงกรานต์คุณแม่ นวลจันทร์เพิ่นว่าเนาะครับเนาะ นี่ครับ เอาเบิ่งอีกคุณแม่นึงครับด้านนี้ครับตามน้ำฝน
จุ่มออกเรื่อยๆเออ
น้ำผมครับผม อ่าคุณแม่หวัดดีนะครับเด้อคุณแม่หยังเนาะครับนี่เนาะ <laughs> ครับ
แม่อุไร
ฮะ แม่หยังครับ
แม่อุไร
แม่อุไรนะครับกำลังเก็บ ก็ซอยกันครับก็เป็นญาติพี่น้องกันเพิ่นแหละครับมาเก็บ
อืมอืม
สวนเพิ่นนี่เป็นตะสวรรค์ครับเพราะเพิ่นปลูกหลายอย่างที่ที่ผมมาทายนี่คือมันร่วมกันหลายๆอย่างนะครับในสวนเดียวเพราะว่าจะเป็น ทุกชนิดครับมักกะเล็ดคัตเตอร์ ดาวเรืองเนาะแม่เนาะ
แม่คุณน่ะเลี้ยงเออ
เบญจมาศนะครับก็มี
ดอกดาวเลี้ยงเลี้ยงเออ
มีพืชที่สามารถกินได้ ก็หลายชนิดข่าตะไคร้ยังเพิ่นก็ปลูกผสมผสานกันไปครับภาพดีๆครับช่วงนี้ก็พิษภัยจาก โรคไวรัสนั่นนี่เข้ามาก็ทำให้ กับให้ เศรษฐกิจสะดุดแหน่จังหน่อยก็บ่เป็นหยังครับยังพอขายได้เดี๋ยวก็ผ่านพ้นไปเนาะครับเนาะ ครับผมรายได้ดีมากเลย
ผ่านไปง่ายบ่ล่ะ
<laughs> ยังว่านี่แหละครับ
เออ
อืมเอามันผ่านได้เร็วนะแม่เนาะ
ลูกเต้าก็อยู่กรุงเทพกรุงไทยก็สิมาก็บ่ได้
ครับครับครับ ไผก็ไปยากครับมายากอยู่ครับช่วง
เออจักสิกินหยังอยู่หยัง
นะคุณแม่ใจดีเพิ่นครับ แม่นวลจันทร์เนาะครับเนาะเพิ่นก็กำลังคัดอีกเกียรติหนึงทรงเลยเนาะแม่ของเฮาเนาะลายใหญ่เลย ทรงตาม ใส่ครับตลาดเนี่ยหรือไม่ค่าห้อยพวงมาลัยมาเลยมีสิเนาะครับเนาะ
แม่น
ขายง่ายอยู่ดอกครับพวกนี้ก็ได้
ค่ะห้อยมาไล่ขาย
ครับ แล้วช่วงนี้มันก็ราคาจะ drop ๆลงมาเนี่ยครับผม
เติบหนึ่งพุ่นล่ะ
ครับครับครับเอาเอาให้ผ่านไปเร็วๆ
จาก จากแปดร้อยลดลงมาเหลือสองร้อย
กระทบไปเบิดครับบ่ว่าสิเป็นร้านอาหารร้านนี่ครับเพราะว่านักท่องเที่ยวกับบ่คนก็ระวังตัวกันเนาะครับเนาะ
จ้ะ
นี่ครับสวน
คนบ่ออกกับตลาด
ครับมาออกบ้านออกตลาดครับผม นะครับเด้อ นี่แหละเดี๋ยวผมขออนุญาตแม่ย่างชมแปลงสวนดอกไม้ด้านหลังนะครับเด้อ
จ้ะไปเลย
ครับผมไปเลยครับลุยพ่อแม่เพิ่นทำงานครับ ตามผมครับ อุ่นแล้วครับเห็นด้านหน้าเป็นดาวเรืองครับ ดาวเรืองครับ คัตเตอร์บ่แม่หรือมักกะเลตเกาะ มักกะเลตนะครับ ครับมักกะเลตตามครับผมเดี๋ยวพาผมผมสิพาย่างไปเบิ่งนะครับเนาะ คัตเตอร์กับดาวเรืองครับด้านโน้นครับเป็นสวนน้องเพิ่นครับ ฟังนี่ก็แม่นครับบ่ได้เกิดเนาะครับเนาะ นี่นะครับเป็นพื้นที่ของเพิ่นหกไร่ครับที่เพิ่น บอกให้ฟังนะครับเนาะ ล้วนเป็นพืชเศรษฐกิจทั้งนั้นแหละครับ นี่ก็เป็นแปลงดาวเรืองครับโอ้เพิ่นปลูกขึ้นมาอีกเรื่อยๆแหละครับผมหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเอ็ดสิบสองสิบสามแถวแล้วก็แถวน้อยทางด้านโดนอีกครับติด หัวทางปุ่นนะครับ ตามน้ำกันครับผม เป็นดาวเรืองครับนี่เป็นคัตเตอร์ครับดอกสีม่วง สวยๆงามน้ำกันครับผมตามครับ ล้วนจะเป็นพืชเศรษฐกิจทั้งนั้นแหละครับที่พี่น้องเห็นนะครับเนาะ ตามน้ำกันครับผม เดี๋ยวมีดอกขุดชาววังเนี่ยแหละครับที่พี่น้องเห็น ด้านนะครับผมก็จับภาพได้บางส่วนครับผม แปลงเพิ่นมันใหญ่นะครับ มากระเล็ดครับผม หลายอย่างครับผมตามน้ำกันครับ ลุยเลยครับผม มากระเล็ดครับผม ข้อมูลบ่ถูกต้องขออภัยก่อนนะครับ ผมก็ อธิบายได้เป็นบางส่วนแล้วครับนี่ครับดอกสี ม่วงสวยงามอยู่ครับ คล้ายๆดาวเรืองเหมือนกันครับแต่จะดอกน้อยกว่านะครับ นะครับ สุดยอดครับผม นะครับเด้อ ด้านนี้ตามไปด้านโน้นนี่ครับไปเบิ้งเบญจมาศนะครับ ฟังโน้นครับผมตามครับ นี่คือเป็นแบงแปลงเบญจมาศแล้วครับ กำลัง จะดอกกำลังเริ่มจะผลิขึ้นมาแล้วครับผมโอ้สวยงามครับ สีเหลืองสะอ่อนครับสวนเดี่ยวครับหกไร่ปลูกผสมผสานกันครับ รายได้นี่ ผมถามเพิ่นก็ บอกบอกคักปานใดเพิ่นได้อยู่ครับปีละสองถึงสามแสนบาทเนาะครับหักต้นทุนกำไรแล้วนะครับเนาะ อยู่น้ำบ้านครับ นี่ก็เป็นค่าบ้านครับผมใส่ต้มไก่ต้มหยังเนาะครับเนาะ นี่แหละครับเบิ้งนะครับภาพบรรยากาศสวยๆงามๆครับ บรรยากาศบ้านเฮาครับผม นะครับ สุดยอดครับสุดยอด อีกนี่อีกแปลงหนึงครับผม ตาดอกบอนขึ้นนะครับเนาะ จะเป็นคัตเตอร์แล้วครับนี่ นะครับ เดี๋ยวตามไปด้านหน้าครับผม พื้นที่เพิ่นครับเบิ้งครับเป็นโรงช่ำเพิ่นครับผม นี่เป็นคำเทศมั้งครับ ขามเทศ แต่บอนเป็นหน่วยครับผม ต้นขามเทศครับ บ่น่าเชื่อว่าจะอยู่ บ้านเฮานะครับจะมีสวนเกษตรผสมผสานกันหลายอย่างปานนี้ครับบ้านผมนี่แหละครับ บ้านยโสนี่ครับผมเนาะ เพิ่นมีพื้นที่ใส่ทางการเกษตรครับอาชีพที่ยั่งยืนครับเพิ่นก็เฮ็ดมาโดนเป็นยี่สิบปีแล้วนะครับเนาะ นี่ผักอีหุ่มบ่ครับแม่แค่นี้เนาะ แกงใส่ป่านะครับนี่ ผักรุมผักอีรุม นะครับ ต้นมะรุมครับผม มาลุมมาตุ่ม อ่ะคุณแม่กำลังคัดเจด อยู่เอามื้อนี้ขอบคุณคุณแม่นวลจันทร์นะครับเนาะ เหลือเฟือสถานที่ให้ถ่ายทำนะครับ พื้นที่เพิ่นนี่ปลูกทุกอย่างเลยแหละครับสุดยอดอีหลีครับแปลง คุณแม่เพิ่นกำลังเก็บครับผม อ่าลากันไปเนาะครับเนาะ ชื่นชอบครับไปอยากมาเยี่ยมมาชมมาซื้อดอกไม้นะแม่เนาะ มาคุณแม่นวลจันทร์นะครับถึงฟาร์มถึงสวนเลยก็ได้ครับสถานที่กับเขาทั้ง มาถนนแจ้งสนิทครับเขาอ่า มูลนิธิก็ได้เนาะมันจะง่ายเนาะ สุธาสินีครับมีดอกไม้หลายชนิดครับไปอยากได้ไปขายไปส่งไปจัดจำหน่ายก็มาหาเพิ่นครับ เอาคลิปนี้ลาไปครับชื่นชอบกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจไปกันครับผม จุดกดสิพอกันไหมคลิปต่อไปครับลาไปด้วยภาพบรรยากาศ ดอกไม้ดอกไหลสวยๆงามครับผม คลิปนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับผม